สวัสดีครับที่นี่ KORAT5 Channel จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าออกอากาศทุกวันพุธเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปท่านผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook สปปนครราชสีมาเขตห้าหรือช่องทาง YouTube KORAT5 Channel รวมไปถึงการติดตามข่าวสารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าทางช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โคราช ห้า ดอท จี โอ ดอท ที เอช รายการช่วงแรกที่ทุกท่านจะได้ชมในช่วงเช้าในวันนี้คือรายการ สิบโมงเช้าข่าวสปป.ผู้ร่วมรายการกับเราในวันนี้ประกอบด้วยผู้บริหารกลุ่มการเงินและสินทรัพย์ผู้อำนวยการเรนูวัตโตสวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการเจษฎาพรทศสุเงิน ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายในสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับยุคนี้เป็นยุคของข่าวสารข้อมูลที่ทันสมัยยุคดิจิทัลซึ่งหลากหลายความรวดเร็วในครั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะพบกับความทันสมัยนี้ได้นะครับทางกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์เป็นมิติใหม่ครับที่ทำให้ข้าราชการครูและลูกจ้างประจำสามารถเข้าไปตรวจสอบสลิปเงินเดือนได้ครับเพื่อการบริหารจัดการที่ดีของแต่ละคนเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมเรื่องนี้กันครับ
ค่ะในส่วนของกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ของเรานะคะ เราก็ได้มีการพัฒนาระบบสลิปเงินเดือนนะคะ จากเมื่อก่อนที่ต้องเข้ามาถ่ายสลิปที่สำนักงานเขต หรือว่าเป็นสลิปใบใหญ่ๆนะคะ เราก็ได้เอาไปแขวนไว้ที่เว็บไซต์ของสพปนครราชสีมาเขตห้านะคะ ในหน้าแรกค่ะ ในช่องที่ชื่อว่า e-salary นะคะ ท่านเข้าไปคลิก แล้วท่านก็จะสามารถเข้าไปดูเงินเดือนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันได้เลยนะคะ สลิปของเราก็จะออกก่อนวันสิ้นเดือน ท่านก็จะสามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะคะ ว่าถูกต้องไหมเงินเดือนตามนั้นค่ะ
ครับสลิปเงินเดือนนี้ทุกท่านคงฟังความชัดเจนแล้วนะครับว่าสามารถเข้าไป ค้นไปดาวน์โหลดจากช่องทางใดครับ และที่สำคัญที่สุดช่วงนี้ถึงฤดูกาลของใกล้ที่จะเสียภาษีกันแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่ายทุกท่านสามารถติดต่อได้แล้วนะครับที่ระบบการเงินของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้ารายละเอียดต่างๆไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ
ในส่วนของภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ หนังสือภาษีหักหน้าที่จ่าย ของข้าราชการบำนาญสามารถมารับได้แล้วนะคะ มารับที่สำนักงานเขตค่ะ ในส่วนนี้เราไม่สามารถแขวนไว้บนเว็บไซต์ได้นะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล บางคนก็อาจจะไม่อยากให้ใครเห็นของเจ้าของ ส่วนในส่วนของข้าราชการนะคะ ข้าราชการและลูกจ้างก็ประมาณต้นเดือนกุมภาค่ะ ตอนนี้รอสพฐ ได้ส่งเอกสารมาให้แล้วเราถึงจะเข้าไปปริ้นมาให้ได้นะคะ ก็รอประมาณต้นเดือนกุมภานะคะ แล้วค่อยมามาขอรับกันค่ะ
ครับทั้งสองเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสลิปเงินเดือนก็ดีครับหรือเรื่องของหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายก็ดีครับถือเป็นบริการอีกขั้นหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าครับ มีคำถามค่อนข้างมากเลยครับในส่วนของการมาทำธุรกรรมด้านการเงินและสินทรัพย์ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาของเราแล้วเข้าไปในประตูปุ๊บก็จะมีอาการแสดงความเคอะเขิน ในการให้การบริการที่ดี New Normal ของทางกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์มีเรื่องที่จะให้บริการเป็นที่ประทับใจแล้วครับไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากท่านผู้อำนวยการเรนูวัตโตครับ
ค่ะเรื่องเรื่องการให้บริการนะคะ ในส่วนของกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ถ้าท่านเข้ามาท่านก็ถามน้องๆได้ทุกคนเลยค่ะ ถ้าท่านจะมาถามเรื่องเรื่องอะไร อย่างเรื่องบำนาญน้องๆที่นั่งอยู่ข้างหน้าก็จะจะแนะนำท่านว่าคนไหนนะคะ ที่เป็นคนทำค่ะ ถ้ามาเรื่องเรื่องอื่นๆ เรื่องค่าใช้จ่ายเดินทางค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็จะแนะนำบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เงยหน้าดูแต่เขาฟังอยู่นะคะ เพราะว่าข้อมูลการทำงานของเราเป็นเป็นระบบตัวเลขนะคะบางทีมันก็ต้องจดจ่ออยู่การทำงาน อาจจะไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองนะคะ แต่ท่านถามได้ค่ะ ถ้าถามแล้วเขาก็จะจะบอกว่าไปติดต่อคนไหนนะคะท่านค่ะ
กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ของสำนักงานเขตพื้นที่ได้นำเสนอสามเรื่องราวครับนับเป็นความสนใจเลยทีเดียวครับซึ่งในวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเรนูวัตโตเป็นอย่างยิ่ง เรายังมีประเด็นที่อยากจะให้ท่านผู้ชมปลายทางนะครับได้รู้จักเรื่องของการจัดทำบัญชีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เป็นไปตามระเบียบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรื่องนี้มีรายละเอียดที่ท่านผู้บริหารมือใหม่รวมถึงนักจัดทำบัญชีการเงินต่างๆของระบบโรงเรียนต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการเจษฎาพรทศสูงเนิน ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่มีรายละเอียดดีๆมาฝากครับ
สำหรับหน่วยตรวจสอบภายในนะคะ มีผลการตรวจสอบปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ มีการประเมินการควบคุมการเงินบัญชีของสถานศึกษา ซึ่งพบว่า ผลการประเมินด้านการจัดทำบัญชีของหน่วยงานย่อย มีผลการประเมินต่ำกว่าทุกด้านนะคะ และรองลงไปก็คือการจัดทำรายงานการเงิน ส่วนใหญ่สถานศึกษา ทำบัญชียังไม่ถูกต้องครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นปัจจุบัน วันนี้ก็หน่วยตรวจสอบภายในก็จะมาพูดถึงกระบวนการในการจัดทำบัญชีตามระบบควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อย สองห้าสี่สี่ นะคะ ซึ่งระบบควบคุมหน่วยงานย่อยเป็นระบบที่จัดทำขึ้นเพื่อควบคุมเงินในสถานศึกษาที่มีการรับจ่ายเงินไม่มาก โดยไม่ต้องจัดทำสมุดเงินสด แต่ควบคุมโดยทะเบียนต่างๆ เช่นทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิก ทะเบียนคุมรับและนำส่งรายได้แผ่นดิน ทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ ซึ่งสามารถแยกควบคุมตามประเภทของเงินตามวัตถุประสงค์และความจำเป็น อย่างเช่นทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนค่าค่าใช้จ่ายรายหัว ประเภทเงินรายได้สถานศึกษา ประเภทเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อมีการรับจ่ายเงินก็จะใช้เอกสารหลักฐานในการบันทึกรายการในทะเบียนคุมที่เกี่ยวข้อง เงินที่สถานศึกษาได้รับจะมีอยู่ในสามลักษณะก็คือเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ เงินรายได้แผ่นดิน สำหรับเงินงบประมาณ คือเงินที่ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะคะ แต่อยู่ที่เขตพื้นที่ โรงเรียนจะต้องนำเอกสารไปเบิกที่เขต อย่างเช่น ค่าศึกษาบุตร ค่ารักษาพยาบาล ค่าเช่าบ้าน และเงินอื่นๆที่โรงเรียนได้รับจัดสรรจากเขตพื้นที่ และทำเอกสารไปเบิกที่เขต ให้โรงเรียนบันทึกในทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิก ส่วนเงินนอกงบประมาณก็คือเงินที่อยู่ที่โรงเรียน เมื่อโรงเรียนได้รับเงินจากข้างนอกอย่างเช่น รับจากสวท รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับจากหน่วยงานอื่นๆ หรือมีผู้บริจาค ให้โรงเรียนออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งนะคะ ที่มีการรับเงิน แล้วก็ให้นำเงินต่างๆไปทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณประเภทต่างๆ ตามวัตถุประสงค์ของเงินนะคะ ส่วนเงินรายได้แผ่นดินก็คือเงินที่โรงเรียนจะได้รับประจำจากดอกเบี้ยเงินฝากเงินอุดหนุนทั่วไปหรือเงินอุดหนุนอื่น ดอกเบี้ยเงินฝากเงินอาหารกลางวันนะคะ ค่าขายแบบรูปรายการจากเงินงบประมาณ เงินค่าจำหน่ายพัสดุชำรุดนะคะ ให้นำไปบันทึกในทะเบียนรับและนำส่งรายได้แผ่นดิน ทะเบียนคุมที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ ที่ที่เกี่ยวข้องที่โรงเรียนจะต้องทำก็จะมีดังต่อไปนี้ก็คือทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิกทะเบียนคุมเงิน เอ่อนอกงบประมาณ ทะเบียนคุมการรับและนำส่งรายได้แผ่นดินทะเบียนคุมเงินฝากธนาคารทะเบียนคุมใบสำคัญคู่จ่ายทะเบียนคุมเงินฝาก ทะเบียนคุมการจ่ายเช็คทะเบียนคุมเอกสารแทนตัวเงิน สมุดคู่ฝากแล้วก็สุดท้ายคือรายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนในการ บันทึกรายการนะคะ ก่อนจะเริ่มบันทึกรายการในทะเบียนคุมเงินที่เกี่ยวข้องในปีงบประมาณใหม่ อย่างเช่นปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนถึง สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เจ้าหน้าที่ การเงินให้ตรวจสอบเงินคงเหลือทุกประเภท ว่ามีเงินคงเหลือประเภท แต่ละประเภทมีเงินคงเหลือเท่าใดนะคะแล้วก็ให้ตรวจสอบความถูกต้อง เอ่อให้ตรงกับ Book Bank เอ่อหรือ Statement หรือสมุดคู่ฝากธนาคารนะคะ เอ่อมาตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็เพื่อที่จะ รายงานให้กับผู้บริหารรับทราบนะคะและผู้บริหาร ก็จะลงนามรับรองนะคะ ซึ่งในขั้นตอนเอ่อมันก็จะมีดังดังต่อไปนี้นะคือคือเจ้าหน้าที่บัญชีนะคะก็จะทำบันทึกปิดบัญชีพอเอ่อสามสิบกันยานะคะเจ้าหน้าที่บัญชีก็จะ ทำบันทึกการปิดบัญชีเพื่อสำรวจคงเหลือ ยอดเงินคงเหลือของแต่ละประเภท แล้วก็จัดทำ บัญชีตามปีงบประมาณก็คือถ้าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ก็คือหนึ่งตุลาจนถึงสามสิบกันยาสองห้าหกสี่นะคะ นำยอดคงเหลือมาบันทึกในทะเบียนคุมแต่ละประเภทที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ให้จัดทำรายงานคงเหลือประจำวันในวันที่หนึ่งตุลา เมื่อ จัดทำรายงานเงินคงเหลือในวันที่หนึ่งตุลาแล้ว ทาง ผู้บริหารก็จะต้อง มีการเซ็นรับรองนะคะรับรองแล้วก็มีการตรวจสอบนะคะตรวจสอบยอดเงิน ว่าที่เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีเขา สำรวจยอดเงินคงเหลือมา ตรง ถูกต้องตรงกันทั้ง สมุดธนาคารแล้วก็รายงานเงินเงินคงเหลือถ้าตรงกันก็ ให้ ลงนาม ทั้งผู้ที่จัดทำบัญชีทั้งเจ้าหน้าที่การเงินแล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างคณะกรรมการเก็บรักษาเงิน หรือผู้ผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินนะคะก็ต้องมีการตรวจสอบทะเบียนต่างๆให้ตรงกันแล้วก็มีการเซ็นเอกสารเซ็น รับรองนะคะ ความถูกต้องนะคะแล้วก็ ถ้า ในในระหว่างปีมีการรับเงิน มีการรับเงินอย่างเช่น มีการรับเงินอุดหนุนรายการค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า รายการ เช่น หนึ่ง ค่าจัดการเรียนการสอน สอง ค่าหนังสือเรียน สาม ค่าอุปกรณ์การเรียน สี่ ค่าเครื่องแบบนักเรียน ห้า กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เจ้าหน้าที่การเงินให้ออกใบเสร็จรับเงิน รับจากสพท.ลงใบเสร็จใบใบเดียวนะคะ แล้วก็ ลงยอดรับเงินของแต่ละประเภท เวลานำไปบันทึกบัญชีก็คือ ให้แยกทะเบียนคุม เงินแต่ละประเภทนะคะ คืออย่างเช่นเงินรายหัวก็ให้ไปคุมในในประเภทเงินรายหัว เงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เงินเรียน ปีสิบห้าปี ซึ่งประกอบไปด้วยสี่รายการก็คือเงินค่าหนังสือเรียน ค่าเครื่องแบบ ค่าอุปกรณ์การเรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ไปแยกคุม เงินแต่ละประเภทนะคะ เพราะว่าเงินแต่ละประเภทใช้คนละวัตถุประสงค์นะคะ คือให้ให้แยกกันจากที่เคยไปตรวจมานะคะ ก็โรงเรียนส่วนใหญ่ก็ จะไม่แยกประเภทนะคะ จากหนังสือที่มาที่มาล่าสุดนะคะ ที่ทางการเงินแจ้งโรงเรียนไปนะคะ คือโรงเรียนจะไม่คุม เงินทุกประเภทก็คือ ส่วนใหญ่จะคุมรวมไปเลยตามสมุดธนาคารนะคะ ทีนี้ถ้า มีเงินมาลักษณะนี้ให้ โรงเรียนแยกประเภทคุมตามวัตถุประสงค์ของเงินนะคะ เวลา มีการจ่ายนะคะ ทางเจ้าหน้าที่การเงินเวลาไปจ่ายเงิน อย่างเช่นจ่ายค่าวัสดุการศึกษานะคะ ก็ นำหลักฐานการจัดซื้อพร้อมกับใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จรับเงินที่ทางการเงินไปจ่ายกับร้านนะคะ เอามาให้เจ้าที่บัญชี เจ้าหน้าที่บัญชีก็จะ นำหลักฐานจ่ายมา ลงในทะเบียนคุมใบสำคัญคู่จ่ายนะคะ ส่วนทะเบียนคุมใบใบสำคัญคู่จ่ายก็ เป็นการ คุมการจ่ายเงินทุกประเภทของโรงเรียนนะคะ เวลาคุมก็ให้คุมเป็นปีงบประมาณ แล้วก็ให้เรียงลำดับ บคบจให้เรียงลำดับต่อกันโดยที่ไม่ต้องแยกตัวอักษรนะคะ เพียงแต่ว่าเวลา เราได้รับหลักฐานจ่ายถ้าเป็นใบเสร็จรับเงิน เราจะให้ ลงว่าเป็นบจนะคะ ถ้าเป็นใบสำคัญรับเงินเราก็จะลงเป็นบคนะคะ เอกสารก็จะเรียงตามลำดับที่จ่ายก่อนหลังนะคะ ส่วน ทะเบียนบคบจคือเลขที่บคบจเราจะนำที่บคบจไปลงในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณในด้านจ่ายนะคะ ส่วนด้านด้านด้านรับด้านรับก็คือเรานำเลขที่ของใบใบเสร็จรับเงินที่โรงเรียนออกนะคะไปลงที่เอกสารด้านรับนะคะในในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณนะคะ พอสิ้นวันนะคะพอสิ้นวันทางเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีเพราะว่าบางทีโรงเรียนก็จะเป็นคนเดียวกันบางโรงก็จะแยกกันการเงินคนหนึ่งบัญชีคนหนึ่งนะคะ แต่การจัดทำบัญชีก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บัญชีนะคะเจ้าหน้าที่บัญชีก็จะ พอสิ้นวันก็จะสรุปรายการรับจ่ายเงินนะคะสรุปยอดคงเหลือจากทะเบียนคุมทุกประเภทนะคะ เอ่อแล้วก็ไปจัดทำรายงานเงินคงเหลือแล้วก็เสนอผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ส่วนทุกสิ้นเดือนก็จะให้สำเนารายงานเงินคงเหลือประจำวันส่งเขตพื้นที่ ภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปค่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนและระบบของการ จัดทำบัญชีของหน่วยงานย่อยนะคะ
การจัดทำบัญชีตามระบบควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อย สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หวังว่าโรงเรียนทุกแห่งจะเข้าใจในทิศทางที่ถูกต้องและปฏิบัติตามครบถ้วน มาถึงประเด็นที่ว่าการตรวจสอบเอกสาร การควบคุมเอกสารจะเป็นเช่นไร วันนี้ท่านผู้อำนวยการมีประเด็นนี้เพิ่มเติมครับ
การควบคุมและการตรวจสอบนะคะผู้บริหารสถานศึกษาหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ให้ที่มีการปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบ หรืออาจจะเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันนะคะ จะต้องตรวจสอบทะเบียนคุมประเภทต่างๆทุกสิ้นวันทำการ ให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ส่วน การรับเงินก็คือใบเสร็จรับเงินทาง เจ้าหน้าที่การเงินจะต้องมีการสลักหลังใบเสร็จรับเงินนะคะสลักหลังว่า วันนี้เราได้รับเงิน มา ทั้งหมด เป็นเงินอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะคะสลักด้านหลังแล้วก็ เราได้นำ เก็บรักษาและได้บันทึกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ทางการเงินเป็นคนเซ็น ด้านหลังสลักหลังใบเสร็จรับเงิน พร้อมกับผู้ตรวจสอบแล้วก็ผู้บริหารนะคะ ถ้าวันไหนมีการออกใบเสร็จหลายๆฉบับก็ให้สลักฉบับสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบ ร่องรอยของการควบคุมและการตรวจสอบแล้วก็ นำไปลงทะเบียนคุมต่างๆก็ให้มีการ ตรวจสอบในในทะเบียนคุมต่างๆนะคะ ทุกทุกสิ้นวันก็คือคือจบจบของแต่ละวันก็ให้มีการตรวจสอบในวันที่มีการรับจ่ายเงินนะคะ ส่วน ทุกสิ้นเดือนก็จะให้มีการตรวจสอบการรับและนำส่งหรือนำฝากเงินประเภทต่างๆ และรายงานเงินคงเหลือประจำวันณวันสุดท้ายของเดือน พอตรวจสอบณวันสิ้นเดือนแล้วก็ให้ นำส่งรายงานเงินคงเหลือประจำวันที่เขตพื้นที่นะคะ
การควบคุมและการตรวจสอบเรื่องของการเงินนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องกำกับโดยใช้ระยะเวลาตามที่ท่านผู้อำนวยการเจษฎาภรณ์ทศสูงเนินได้นำเสนอทุกท่านไปแล้วนะครับ มีอีกหนึ่งเรื่องที่โรงเรียนมักจะ มีปัญหาและ ดำเนินการด้วยความติดขัดนั่นก็คือเรื่องของการจัดทำเอกสารเรื่องนี้รายละเอียดทุกอย่างจะเพิ่มเติมในช่วงเวลานี้ครับ
ส่วนการจัดเก็บเอกสารหลักฐานการเบิกจ่ายเงิน อันนี้จะเป็นการเสี่ยงอย่างมากเลยหมายถึงว่าโรงเรียน ส่วนใหญ่จะจัดเก็บเอกสารยังไม่เป็นระบบนะคะ ปกติการจัดเก็บเอกสารที่เป็นระบบก็คือให้มีต้นเรื่องด้วยก็คือมีต้นเรื่องการเบิกจ่ายเงินนะคะพร้อมกับ หลักฐานจ่าย ให้เก็บไว้ในชุดเดียวกันแล้วเอาเลขที่บคบจกำกับลงไปในเอกสารนะคะส่วนใบเสร็จหรือใบสำคัญรับเงินให้ใช้ตายางจ่ายเงินแล้วประทับลงไปนะคะแล้วก็การเงินรับรองการจ่ายนะคะเซ็นชื่อรับรองการจ่าย แล้วการเก็บหลักฐาน ก็ให้เก็บเป็นปีงบประมาณ เก็บตามทะเบียนคุมบคบจ แล้วให้เก็บ ไว้ในพอสิ้นปีก็ให้เก็บไว้ในตู้ที่มั่นคงนะคะเพราะว่าการเอกสารหลักฐานของการเบิกจ่ายเงินหลักฐานของการเงินบัญชีจะต้องเก็บไว้รอการตรวจสอบเป็นเวลาสิบปีนะคะ
ความกังวลใจต่างๆนะครับตอนนี้คลายแคลงลงเป็นอย่างมากแล้วสำหรับทุกๆท่านที่อยู่ในการปฏิบัติณสถานศึกษาครับ เรามีความรู้สึกที่เป็นสิ่งเดียวกันว่าเวลาเราทำงานเกี่ยวกับระบบการจัดทำบัญชีก็ดีระบบการควบคุมตรวจสอบก็ดีหรือการจัดทำเอกสารก็ดีถูกต้องหรือไม่เวลาที่ท่านผู้อำนวยการเจษฎาภรณ์ทศสูงเนินและคณะลงตรวจสอบภายในณสถานศึกษามีสิ่งใดครับที่มีความกังวลห่วงใยทางสถานศึกษาเป็นพิเศษครับ
หน่วยตรวจสอบภายในก็มีความห่วงใยกับโรงเรียนนะคะ เพราะว่าจากที่เราได้ไป ตรวจสอบดูนะคะก็โรงเรียนส่วนใหญ่จะมีการปฏิบัติงานยังไม่ถูกต้องตาม กฎหมายระเบียบและหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ สาเหตุก็เกิดจากบุคลากร ขาดความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านการเงินบัญชีและพัสดุนะคะอีกทั้งยังมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบบ่อยครั้งนะคะ ขาดการ ถ่ายทอดงานระหว่างเจ้าหน้าที่ที่มารับงานใหม่ ทำให้การปฏิบัติงานขาดความต่อเนื่อง ประกอบกับ ขาดการควบคุมกำกับติดตามจากผู้บริหารอย่างใกล้ชิด ส่งผลต่อประสิทธิภาพการบริหารงบประมาณและคุณภาพของการจัดการเรียนการสอน
ครับในวันนี้ทั้งสองกลุ่มงานครับกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์และหน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าให้รายละเอียดที่เป็นแนวปฏิบัติที่ถูกต้องชัดเจนหวังว่าทางโรงเรียนปลายทางจะได้นำสิ่งนี้นะครับไปปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนต่อไปครับรายการ KORAT5 Channel ของเราออกอากาศทุกวันพุธในเวลา สิบนาฬิกาซึ่งในวันนี้หลังรายการจะมีรายการสำคัญเรียนเชิญทุกท่านติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือรายการครูสอนดีเด็กสุดยอดโรงเรียนเยี่ยมครับวันนี้เราทั้งสามคนลาจากทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในวันพุธหน้าเวลา สิบนาฬิกาวันนี้สวัสดีครับ